หญิงเอ๋ยอยากสิบอกว่าช่วงนี้เนาะชาวสวนอินทผลัมแบบว่าสวนใดสวนใดกระดกกากซากค่ะแล้วตอนนี้ราคามันก็ตกอันนี้ก็เป็นสวนของคนในหมู่บ้านนั่นล่ะพ่อปู่ก็ไปได้มาค่ะเพราะว่าเขาเจ้าก็บอกว่าราคามันก็บ่ได้แรงนั่นนะ
แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายที่ดุจจ๋าพาแซบตอนนี้ก็เลิกปั๊มนมเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ว่ากะยามันเป็นแนวที่ฉันมักกินฉันก็กินคือเก่าเด้นี่ค่ะซุมื้อที่พ่อปู่ฉันกลับมาจากนาก็สิได้บักเขียบแบบนี้ซุมื้อซุมื้อเลยเด้ได้เข้ามาเทื่อละสองกะตานั่นน่ะแล้วกับผักบุ้งนะใช่ค่ะอันนี้ผักบุ้งแก้วค่ะตอนนี้ผักบุ้งแก้วกับผักบุ้งนามันก็ได้เซิงกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้ว ไม่
<laughs> มันก็กลายเป็นพันธุ์เดียวกันแล้วค่ะ <laughs> หลังจากนั้นแม่นบ่พ่อปู่กลับมาจากนาเอาซาเล้งมาแล้วแม่ย่าก็บอกให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำน่ะไปเอาข้าวมาสีไว้อยู่บ้านโนนสมบูรณ์แต่ว่าเป็นหยังคือบ่ไปโรงสีข้าวก่อนพาฉันแท้แล่แท้แล่มาเทศบาลก่อนมาหยังว่าติมาส่องเบิ่งเขาเตะตะกร้อแล้วอีกอย่างย่าสั่นก็มาฝากมากดเงินพร้อมจังซี่นะกดเงินอยู่ธนาคารธกสนี่แหละหญิงเอ้ยผู้เฒ่าบ้านเฮามันมีความเสี่ยงตรงนี้ล่ะเวลาเขาเจ้าให้กดเงินแม่นบ่เขาเจ้าก็สิบอกลูกหลานจังซี่นะไปกดให้เพราะว่าเพิ่นกดบ่เป็นแล้วก็สิแบบว่าจดรหัสใส่กระดาษแบบปั๊บแป๊บนั่นนะแล้วนี่เบิ่งอ้ายก้อนแก้วก้อนคำพวกเธอมันบ่ได้มาเตะแม่นบ่มันได้มาส่องเบิ่งก็ยังดีแล้วหลายๆคนก็แซวมันเด้อ้ายเป็นจังไดบ่ได้มาเตะตะกร้อ
มีความรู้สึกจังใดมันตอบเขาวางใดหูบ่คือส่งอยากสิเตะเมียนั่นล่ะว่าซั่นว่า <laughs> แล้วเบิ่งหญิงคนมันมักเนาะมันมักเป็นชีวิตจิตใจเลยได้ตะกร้อมันมาเห็นแบบนี้แบบว่ามันได้เบิ่งซ้ำนี่มันก็ใจฟูบ่คักแหมฉันก็บ่คิดบ่ฝันว่าฉันสิได้ผัวที่แบบว่ามักตะกร้อแบบว่ามักเป็นชีวิตจิตใจอีหยังขนาดนั้น
หลังจากนั้นเราก็มาถึงโรงสีสักทีค่ะมาฮอดก็จนว่าจนเกิดสิค่ำแต่ว่ามาฮอดแม่นบ่ปู่ที่เพิ่นเขาเจ้าสีนั่นน่ะเขาเจ้าก็บ่อยู่ก็เหลือแต่ย่าเขาเจ้าแม่นบ่เมียเพิ่นน่ะแล้วย่าเพิ่นก็บอกวางใดฮู้บ่มาหาเบิ่งเอาโลดแม่นว่าอันใดกระสอบใดอ่านเอาอ่านเอาอันใดของพ่อใหญ่กำนันนั่นน่ะแม่ป้าจำได้ว่าเพิ่นเอามาประมาณ5กระสอบนี่ล่ะว่าซั่นว่าหาเบิ่งเอาเด้อว่าซั่นจากนั้นแม่นบ่ตอนนี้ตะเวนมันก็โพเพใกล้สิค่ำแม่นบ่ฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็งมแล้วบัดนี้
พุ่นน่ะ น่ะ แต่ว่า
<laughs> แต่ว่าเราก็เจอค่ะ
หญิง
ฉันเว้ายังบ่ทันได้จบตอนไปกดเงินให้ย่าสันนั่นนะย่าสันแล้วให้รหัสมาผิดแม่นบ่หญิงเอ้ยกดไป3รอบค่ะเสียงดังแต๊ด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 ธนาคารระงับเรียบร้อยแล้ว <laughs> กดรหัสผิด <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ได้แต่วางได้ฮู้บ่เรียบร้อยดีบัตรอายัดแล้วบอกยายสันไปเฮ็ดใหม่โลดว่าซั่นว่านี่แหละหญิงผู้เฒ่าบ้านเฮาน่ะแบบว่าเขาเจ้าก็ลืมแม่นบ่เขาเจ้าก็จดใส่กระดาษไว้บางที่ก็จดใส่กระดาษสลับบัตรกันยิ่งแบบว่ามี
คือ
ATM บัตรหลายบัตรจังซี่ฉันคิดว่านะเล่าน่าสิเอาบัตรผัวเล่าน่ะรหัสน่ะสลับกันกับของเล่าจังซี่นะและนี่ค่ะมาสีเขาได้ของสมน้ำหน้าคุณโอแมนได้ของสมนาคุณด้วยอีหยังว่าตีก็ได้ซัวฟักยาวค่ะย่าเขาเจ้าที่ว่าเขาเจ้าเป็นเจ้าของโรงสีนั่นล่ะเขาเจ้าก็ปลูกบักถั่วพร้อมนั่นนะเขาเจ้าปลูกบักหลายได้หญิงย่าเพิ่นวางได้หูบ่นี่มาถ่ายไปลงคลิปได้นี่ว่าซั่นว่าโอ้ยใจดีบักคัก
ได้
<laughs> หลังจากนั้นก็กลับมาฮอดบ้านฮอดเฮียนแม่ย่าก็อุ้มโตตุ้นมาลัดแล้วก็บอกวางได้หูบ่จะฟ้าวไปจะฟ้าวไปให้มันนั่งนำแน่นี่ว่าซั่นว่าได้นั่งซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วไม่นี่ที่ถือมาเล่นเฮ็ดหยังบุมันสิแทงตาเจ้าของล่ะลูกเอ้ย
อันแล้ว
<laughs> พี่มิวตอนนี้ก็บ่สนใจหยังทั้งสิ้นพุ่นค่ะข้าตะเล่นอยู่ผู้เดียวพุ่นนะตุนนี่เนาะพวกเธอว่าบ่หญิงจะแม่นแตกต่างกับตอนที่3เดือนเนาะ3เดือนนี่มันย่านรถย่านคักย่านแน่ขึ้นรถนี่มันไห้กันโลดแต่ว่าณตอนนี้เด้อฉันสิบอกว่าฉันพาไปย่างหน้าเฮียนน่ะผู้ใดขี่ซาเล้งไปหน้าหรือว่ากลับมาจากหน้ามันไห้ขี้น้ำเพิ่นบ่ได้หญิงแล้วก็ง้างมือแล้วก็เอียงตัวอยากไปให้เพิ่นอุ้มจังซี่นะขนาดมันเป็นคนบ่อยากให้คนอุ้มเด้แต่ว่าพอเห็นผู้ใดขี่รถเด้อเอารถมาล้อมันรถมันให้อุ้มเบิด
ส่วน โต แต่ ให้
<laughs> และนี่ค่ะขอบคุณรีวิวจึงๆจาก FC เด้อผลิตภัณฑ์แบรนด์เอใช้ดีหน้านุ่มผิวอิ่มฟูมากผู้ใดสนใจก็ทักแชทได้เลยเด้อจ้า
ให้